Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เมื่อกี้พี่อ้อยออกไปลองน้ำเนาะ เพราะว่าเครื่องกรองน้ำพี่อ้อยไว้หน้าบ้านเนาะ ก็ออกไปยืนลองน้ำอยู่พอดีพัสดุ ส่งมานะคะ จากไปรษณีย์เนาะ ของน้องฐานิตนะคะ น้องฐานิต น้องฐานิต แม่บ้านพอเพียงนะคะ วันก่อนพี่อ้อยทำคลิปบอกว่า แม่บ้านเกษตรพอเพียง เนาะก็ขอโทษด้วยเนาะพี่อ้อยพูดชื่อช่องผิดนะคะ ก็แม่บ้านพอเพียงนะคะ น้องฐานิต อ่าเมื่อวาน ส่งตัวนู้นส่งอาว่านมาให้พี่อ้อยเนาะแล้วก็ วันนี้ก็ส่งมะม่วงมาอีกนะคะ น้องบอกว่าเป็นมะม่วงอกล่องนะคะ เป็นอกล่องเขียว ให้พี่อ้อยเอามาบ่มเองนะเพราะว่าไม่กล้า อ่าไม่กล้าที่จะเอาแบบสุกแล้วมานะคะ เพราะว่า กลัว กลัวว่า อ่า จะเสียหายนะคะ ก็เลยอ่าส่ง ส่งแบบดิบมาให้พี่อ้อยเนาะพี่อ้อยก็ชอบแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาสุกแล้วเราก็ค่อยๆทานเนาะอ่าไม่ไม่ต้องมาสุกพร้อมกันทีเดียวมาเดี๋ยวพี่อ้อยเอาเรียงใส่ถาด อันนี้นะคะเป็น เป็นอกล่องเขียวใหญ่เนาะเป็นอกล่องเขียวใหญ่ นะคะ จากน้องฐานิตนะคะ พี่อ้อยขอเลื่อนกล้องนิดนึง ไม่แน่ใจว่า จะใช้ได้ไหม คละกันมานะคะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เนาะ น้องส่งเมื่อวานนะคะ ส่งเมื่อวานตอน บ่ายๆนะคะ ส่งเมื่อวานตอนบ่ายๆเพราะว่ามะม่วงอกล่องเนี่ยจะหาทานยากมากๆนะคะ จริงๆอ่ะน้องขาย พี่อ้อยบอกว่าพี่อ้อยจะซื้อแต่น้องไม่ขายให้พี่อ้อยอ่ะ น้องส่งให้พี่อ้อยเฉยๆ ตรงนี้มีเหงื่อนะคะ มีเหงื่อเนาะ เพราะว่าใส่ถุงมา เดี๋ยวพี่อ้อยอาจจะต้องอ่าล้างน้ำหน่อย แล้วก็ อบให้เขาสุกนะ อันนี้ไม่เสียนะคะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ขี้มดเนาะ แบบนี้จะหวานนะคะ จะหวานมาก จากประสบการณ์ จริงๆสมัยก่อนเนี่ย ที่บ้านพี่อ้อยอ่ะมี มีน้ำดอกไม้มีมะม่วงอกล่องแต่ว่าเราไม่รู้จัก นะคะเพราะว่ายายเป็นคนปลูกให้เราไม่รู้จัก แล้วก็สอยมาทำน้ำปลาหวานหมดเลย <laughs> ทานตั้งแต่ตอนเป็นลูกอ่อนๆนะ ก็ทานเป็นน้ำปลาหวานหมด ก็เลยก็เลยไม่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 ได้ทานสุกนะคะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงอะไรเนาะ เยอะมากๆเลยค่ะน้องนิด เนี่ยค่ะมีลูกใหญ่ด้วยเนาะค้ากันมาเพราะว่าน้องมีขายด้วยนะคะมีส่งขายด้วย ก็อันนี้น้องอ่า ส่งมาให้พี่อ้อยทานเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนิดมากๆเลย วางไม่ได้เพราะว่าเขาลื่นนะคะ เขาลื่น ขอบคุณน้องนิดมากๆเลยค่ะขอบคุณที่ส่งมะม่วงอกล่องมาให้พี่อ้อยทานเนาะเป็นอกล่องเขียวนะคะเดี๋ยวถ้าสุกแล้วนะคะเขาจะน่าทานกว่านี้เนาะตอนเนี้ย น้องเพิ่งสอยเมื่อวานนะคะก็น่าจะอีกหลายวันนะสักประมาณ สามสี่ วันก็น่าจะสุกเนาะ หนึ่งถาดหนึ่งจานใหญ่ๆเลยนะคะจานเนี้ยเป็นจาน อ่าเป็นจานพิซซ่านะคะพี่อ้อยเอามาสำหรับใส่รีวิวของเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนิดนะคะน้องนิดนะอ่าจากช่องแม่บ้านนะคะแม่บ้านพอเพียงนะคะ อ่าน้องก็ เป็นอายุน้อยๆเองแต่ขยันมากๆเลยนะคะปลูกทุกอย่างนะคะปลูกทุกอย่างเดินตามรอยพ่อจริงๆนะคะ ก็ทำตามคำสอนของพ่อไม่มีวันอดนะคะ ปลูกทุกอย่างที่เราทานแล้วก็ทานทุกอย่างที่เราปลูกนะคะเหลือก็แบ่งขายอย่างนี้ถูกต้องแล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องนิดนะคะพี่อ้อยก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนิดด้วยเนาะ น้องฐานิต น่ารักมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ